สนใจคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ อย่าลืมแอดไลน์ไปได้ที่ เอส ไอ แอล เอ็น ดับเบิลยู แปดแปดแปด นะครับ คู่บอลทางเทพวิเคราะห์จะเป็นคู่บอลที่เข้าสู่เฉพาะครึ่งแรกเท่านั้นนะครับ
วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับไฮไลท์คู่บอลเข้าสูตร วี ไอ พี เทพวิเคราะห์ของเรา
ของวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ ระหว่างคู่แรกสโวเจอกับอาเจกอัมสเตอร์ดัมก็เป็นอาเจกอัมสเตอร์ดัมยิงเข้าไปในนาทีที่ ยี่สิบแปด และลูกที่สองตามมาในนาทีที่ สามสิบแปด นะครับ ต่อมาเป็นการเจอกันระหว่างปาม่าเจอกับโรม่าก็เป็นทางปาม่านะครับที่ยิงขึ้นนำโรม่าไปในนาทีที่ เก้าจบสกอร์ครึ่งแรกนำไปเพียงหนึ่งประตูนะครับคู่ที่สามเป็นการเจอกันระหว่างสตุตการ์ดเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ก็เป็นสตุตการ์ดยิงขึ้นนำฮอฟเฟนไฮม์ไปในนาทีที่ สิบห้า ต่อมาเป็นการเจอกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับน้องก็เป็นทางปารีสที่ยิงขึ้นนำน้องไปได้ในนาทีที่ สี่สิบสอง จบครึ่งแรกมีเพียงหนึ่งประตูนะครับ
นี่ก็เป็นไฮไลท์บางส่วนของคู่บอลที่เข้าสู่ วี ไอ พี ของเรา หากใครสนใจคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ ก็สมัครกันมาได้ที่ ไลน์ S I L N W แปดแปดแปด นี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆ จากราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ก็เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง Channel เทพวิเคราะห์ของเรานั่นเอง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน